อ่า เดี๋ยวขอสัมภาษณ์แป๊บนึงนะพี่ตีขอขออนุญาตเนาะพี่ตีอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ จังหวัดหนองคายครับ
พี่ตีอยู่หนองคายนะครับ
ครับผม
อยู่บ้านอะไรนะครับ
บ้านน้ำสวย
บ้านน้ำสวยนะครับ
ครับ
พี่ตีเล็กใช้รถอะไรครับ
วีโก้โฟร์วีสามพัน
วีโก้โฟวินสามพัน
ครับสี่ประตู
วันนี้ได้ติดท่อประหยัดแล้ว test เดิมๆได้เท่าไหร่ครับ
สิบจุดห้าครับ
สิบจุดห้า นะครับ แล้วติด ท่อประหยัดไปแล้วได้เท่าไหร่ครับ
ได้สิบหกกว่า
สิบหกกว่าๆก็คือได้หกโลกิโลเพิ่มมาหกกิโลเนาะ
ครับผม ครับ
โอเค ก็สรุปได้ว่าวันนี้
โอเคครับ
เป็นผมถือว่าเป็นคันแรกของผมนะครับ ที่ผมทำได้
ก็ถูกใจครับโอเค
ครับแล้วผมผมพูดไว้แค่สองกิโลนะครับเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ ใช่
ไม่วันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ผมเลยครับ ที่พี่ตีเล็กขับ หรืออาจจะพี่ตีเล็กขับดี หรือว่านวัตกรรมที่ผม up ใหม่นะครับ ว่ามันทำได้เพิ่ม หกโลที่ผมเคยทำได้เลยครับ ที่ขับมาสองปีด้วยนะครับ
ครับ
<laughs> พี่ตีเล็กทำลายสถิติไปแล้วครับ
ก็ ก็ถูกใจครับถ้างั้นเดี๋ยวเมียมันด่า
เออ โอเค แล้วพี่ตีเล็กว่าว่าตัวนี้เป็นจริงหรือเปล่าครับ
เป็นจริงครับ
ประหยัดได้จริงนะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ประหยัดจริงก็จะถอดคืนเลยแหละอันนี้ผ่าน
นี่ สุดยอดครับ ไม่ประหยัดไม่เก็บตังค์ถูกต้องไหมครับ
ถอดคืนเลยไม่เอา
ขาดคืนเราก็ไม่ขายเหมือนกันครับถ้าไม่ประหยัดเราก็ไม่ขาย
ครับ อันนี้ประหยัดดี
โอเคครับ
ครับผม
โอเค เราก็จะได้เจอกันอีกเนาะพี่ติแล้วครับ
ครับผม
สวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ